เครื่องนวดแป้งตัวไหนดีที่สุด เป็นคำถามที่กว้างและก็ตอบยากมากๆ อย่างผมเนี่ยก็คงตอบได้เฉพาะเครื่องที่ผมใช้ และเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ขอเริ่มจากตัวที่เล็กที่สุดของบ้านก่อนเลยแล้วกัน ตัวเนี้ยชื่อว่า KB7S เป็นเครื่องผสมอาหารที่แบบมันเปลี่ยนหัวได้ เนาะตะกร้อ แล้วก็ใบไม้ใบพายอะไรสักอย่างนะเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น แบบฮุกที่ไว้ทำขนมปัง ข้อดีก็คือสะดวก ก็คือเปลี่ยนหัวได้ถอดโถได้ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย แต่ว่าถ้าเป็นแป้งสัก 300-400 กรัมเนี่ย สบายๆ ได้อยู่ ปรับ speed ได้ตั้งแต่1ถึง10 ให้เราเลือกปรับได้ ส่วนพวกทำไส้ตีครีมตีอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงทำได้อยู่แล้วสบายๆ เดี๋ยวไปดูเครื่องที่ 2 เครื่องที่2เนี่ยเพิ่งได้มาจากร่วมเจริญก็เป็น stand mixer เหมือนกัน แต่สีอาจจะหวานแหววนิดนึงไปดูกัน ตัวเนี้ยก็จะเป็น stand mixer เหมือนกันเนาะก็จะมีโถแล้วก็เปลี่ยนหัวได้ มีหัวเปลี่ยน 3 หัวเช่นกันนะ นี่ใบไม้ ใบไม้ใบพัด แล้วแต่จะเรียก ฮุกไว้ทำขนมปัง ตัวที่เป็นตะกร้อก็เอาไว้ตีนู่นตีนี่นะ รุ่นนี้เขามีความใหญ่กว่า กำลังของมอเตอร์ก็ดีกว่า แต่เรื่องราคาก็ต้องบอกว่าราคาก็จะสูงกว่าตัวแรกเนาะฟังก์ชันก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นเกียร์เนาะไว้เข้า 1 2 3 ไว้ปรับความเร็ว รุ่นนี้จะมีความเร็วแค่ 3 ระดับ แต่ว่าตัวโถเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า โถใหญ่กว่าก็นวดได้เยอะกว่า นวดแป้งสักประมาณสัก แป้งแห้งเนาะปะ500 กรัม 800 กรัมเนี่ยก็ยังนวดได้อยู่กำลังค่อนข้างดี เครื่องนวดแป้งหรือเครื่องผสม ตัวไหนดีที่สุดเนี่ยตอบยากมาก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฟังก์ชันแล้วก็งานที่เราใช้ อย่างที่สำคัญที่สุดก็คืองบนะงบเนี่ยสำคัญมาก เซตต่อไปก็จะเป็นเซตของเครื่อง spiral หรือว่าที่เราเอาไว้ใช้นวดขนมปัง อย่างตัวเนี้ยก็คือใช้บ่อยเหมือนกัน ใช้ตอนสอนในคลาสที่บ้านนี่แหละนะก็จะเป็นตัวไซส์เล็ก รหัสก็จะบอกอยู่เป็นของ King Bakery KS3 ก็หมายความว่านวดส่วนผสมทั้งหมด maximum เนาะทั้งแป้งแห้งรวมผสมที่เป็น dough แล้วจะได้ประมาณ 3 โล จริงๆแล้วเขามาพร้อมกับตะแกรงด้านบนที่เป็น safety เนาะแต่ว่าอย่างเรามันมืออาชีพอะ <laughs> ก็คือถอดออกหมด อะไรที่เขาส่งมาดีๆ ก็เราก็มาโมหมดนะ ตัวเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันด้านข้างที่เป็นเหมือนตัวปรับเวลา แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดไม่ได้มี speed เนาะก็จะเป็นรุ่นที่